สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงที่ โป่งแยง Jungle Zipline แล้วนะคะ และกำลังจะ ขึ้นสะพาน ทางไป Jungle The Cafe ค่ะ สะพานตรงนี้ก็จะ เสียวมือถือหล่นมากเลยอ่ะ ข้ามน้ำตกนะคะ นี่ อุ๊ยลื่น มันลื่น
ลื่นไหม
เดินตะกี้นี่ บอกได้เลยว่า กรุณา ใส่รองเท้าหุ้มส้นมานะคะ เพราะมันชันมาก และผู้สูงอายุ เกิน60ควร เตรียมตัวก่อนมานะคะ วันนี้วันหยุด คนมาเยอะมากค่ะ
ใช่ไวกิ้ง
ตอนนี้กำลังจะไปทาง ขึ้น จุดจำหน่ายตั๋วนะคะ
ลากมา
นี่ หนักหน่วงมาก โอ้ย ชันมากค่ะ นี่นะ โป่งยาง Jungle Coaster and Adventure Park ดูคนสิ ใส่หน้ากาก หายใจไม่ทันเลย บอกเลยกงกง จุดจำหน่ายตั๋วค่ะ
เราต้องรู้ว่าเราจะเล่นอะไรบ้าง
ถึงมีต้องเข้าแถวก่อนหนูไปกับป๊าก่อน หลังจากซื้อตั๋วแล้วนะคะ นี่คือแถวที่รอเล่น Jungle Coaster ค่ะ โอ้กว่าจะถึงเรานะคะ กว่าจะถึงเราร่มสีฟ้าคนนั้นนี่ประมาณ 50-60 คิวได้แล้วมียาวไปเรื่อยๆจนถึงข้างบนเลยค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนเลยแห่กันมาเล่นเพียบเลย
เข้าไปเบลอหน้าด้วยนะ
ใกล้ถึงคิวแล้วค่ะ กายใกล้ถึงคิวยัง
ใกล้ถึงแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ไม่ต้องกรีดแน่นอน แม่อยากเล่นอ่ะ ไปตอนเรา ถอดหน้ากากตอนเล่น มีจุดถ่ายรูป
เนี่ยมีการทำความสะอาดฉีดสเปรย์ด้วยนะคะ
ระหว่างรอ restart เครื่องต้องชวนพักหน่อย
โอ้ยระวัง
ดูลม สบาย อยากให้กรุงเทพเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ไหมน่ะ
แอนมันสูงมากเลย
ว้าว <laughs> เขามีอีกรอบไหมอยากเล่น ทำไมจบเร็วจัง
เฮ้ย เฮ้ย แหม
ถ่ายถ่ายถ่ายวิวสวยๆเลยถ่ายเลย ส่งมาด้วยนะ
น่ากลัวมากอะน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวเลยนะ อยากเห็นเลย เนี่ยไอ้
ฮะ
วิ่งวิ่งอันนั้นอะที่คล้ายๆอุ้ย น่ากลัว
เออมันคืออะไรอ่ะ
วิ่งแล้วโหนไปเหมือนชิงช้า
อืม มันต้องปล่อยสลิงเหมือนไงมันจะไปเด้ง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 เนี่ย
ใช่ อุ้ยไปเล่นอันนู้นกันไหมเราไปเล่นอันนั้นดีกว่า ไปเล่นดีกว่าไปไหมไปไหม
มีไม่เล่นอ่ะ
โอเคหนูเล่นกับกาได้
อ้วกนะนั่นแหละบอกเลย
หนูไม่อ้วกหนูเล่นไอ้ นั่นมาแล้วหนูยังไม่อ้วกเลย ฮะ
ซื้อ150 นาทีซื้อความเสียวใช่ไหม
150
ซื้อความหวัดเสียวซื้อเสียงกรี๊ดใช่ไหม
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
เออ เออ
นี่หนูไม่เบรก หนูไม่ได้เบรกอะไรเลยนะคิดทำไมอ่ะ
อะไรลูก
อุ้ยเขาปล่อยไหลเลยอ่ะ
ชอบการเที่ยวแบบนี้แนวผจญภัยแบบครอบครัว
อยากปล่อยไหลบ้างอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แต่ปล่อยไม่ได้มีคนแก่
ทริปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ